สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พามาดูปลา
อยากกินตัวใหญ่ไหม
ในอุ้ยมีกบด้วยอ่ะ
ไม้ตัวใหญ่
พามาดูปลาสีนะคะที่กุดนะคะที่ศาลากลางน้ำนะคะ ที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์สุรินทร์นะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะคะ ตรงกลางต้นบัวนะคะ จะมีอะไรคะ น้องกบค่ะ กบตัวใหญ่มากเลยนะคะ เกาะอยู่ตรงกลางของกอบัวนะคะ น่ารักมากเลย
เลยป้า
พามาชมนะคะ ภาพบรรยากาศ ปลาสีสันสวยงามนะคะ ซึ่งที่วัดโยธาประสิทธิ์สุรินทร์แห่งนี้จะมีศาลานะคะ ไม่ใช่ศาลากุฏนะคะ เป็นกุฏิกลางน้ำนะคะ ก็จะเป็นนะคะสระรอบบริเวณกุฏนะคะ กุฏอยู่กลางสระนะคะ กุฏิของพระสงฆ์นะคะ นี่พามาดูปลาสีสันสวยงามมากมายเลยนะคะ แต่ก็จะมีนี่ค่ะ This is a frog.
อุ้ยปลาหนีไป แล้วอ่ะ
This is a frog นะคะ นี่ค่ะกบ
ไป
น้องกบ น้องกบอยู่ตรงกลาง
ไปถ่ายรูป
กอบัวเลยนะคะ ท่านผู้ชมมองเห็นไหมคะ
ลงน้ำไปแล้ว
มีปลา
ไหนไปล่ะเราไม่เห็นไหม
พามาชมนะคะ บรรยากาศธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสวยงามนะคะ ผ่อนคลายมาก
ปลากินเย่อะเลยนั่น
นี เราเพิ่งเห็น นี่นะคะ
ไปอีกนะได้ไหม หาปลาอีกได้ไหม
น้องกบ น้องกบนะคะ กบตัวใหญ่มากเลย เขามองหน้าเราหรือเปล่าคะ
ไม่หาปลา
เขามองหน้าเราหรือเปล่า
ไหม กินปลาเลย
นี่นะคะ จะเป็นน้ำนะคะ น้ำล้อมรอบ ว้าว น่ารักมากเลยอ่ะ กบตัวใหญ่มากเลย
จับมือกัน จับ หนู โอ้ยมันไม่ตกหรอก อันนี้เอง เห็นไหม อันนี้เอง
มีกบนะคะ แล้วก็มีปลาสีสัน สีสันมากมาย ปลาหางนกยูงก็มีนะคะ เสียงที่เราได้ยินก็จะเป็นเสียงของ เสียงไก่ป่านะคะ ซึ่งไก่ป่าที่อาศัยอยู่บริเวณวัดป่าโยธาประสิทธิ์สุรินทร์ก็มีหลายตัวมากๆนะคะ ก็ได้ลงคลิปไปให้ชมบ้างแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาให้ชมบรรยากาศ ธรรมชาตินะคะ สวยงามผ่อนคลายมากๆเลยนี่ เจอน้องกบ ก็อยู่ตรงกอบัวนะคะ อยู่ตรงกลางเลย น่ารักมาก ว่าจะมาถ่ายปลาสีนะคะ เจอกบก่อน เน้นให้ชมน้องกบแล้วกันนะคะ
ไม่ต้องแก้นะ
ปลาก็เยอะมาก นี่นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะที่ชม คลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ
ต้นไม้มันลอยอยู่
สวัสดีค่ะ
มันไม่เปื้อนด้วย ลอยไปแล้วนั่น ปลามันมานะ ปลาจะปลาหิว ปลาหิวเหรอปลาหิว ปลาหิวเหรอ ปลาหิวไหม ปลาหิวเหรอ ปลามาเหรอ